ใครจะไปคิดว่าคาเฟ่สไตล์มัลดีฟตกแต่งสไตล์มัลดีฟเนี่ยอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทสระบุรีกันค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ HOLM CAFE นะคะ HOLM CAFE นายาวพระพุทธบาทสระบุรีนี่เองทุกคนไปเลยค่ะตามมาเลยจ้าเอาจริงๆนะวันหยุดหรือว่าวันพักผ่อนของใครหลาย ๆ คน ถ้าคิดว่าอยากได้สถานที่สงบสงบบรรยากาศดีๆเนี่ยนะคะ ก็คือแนะนำให้มาที่นี่เลยนะทุกคนก็คือ HOLM CAFE เนี่ยนะคะ คือบรรยากาศของร้านเนี่ยค่อนข้างดีเลยเนาะแบบเหมือนตกแต่งสไตล์มัลดีฟอย่างที่บอกไปตั้งแต่แรกมีสะพานไม้ยาวๆนะคะ ที่เห็นในรูปก็คือเดินยาวๆมากเลย อาหารเครื่องดื่มเขาก็คือดีมากเลยนะทุกคนมีมัทฉะของโปรดของครอบครัวพ่อเต้เรานะคะ หรือกาแฟหอมๆนะคะ อาหารรสชาติอร่อยๆนะคะ ตกแต่งแบบสไตล์แบบว่าน่ารักน่ารักตกแต่งแบบดีๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพิ่มบรรยากาศในการทานอาหารของเราได้มากขึ้นเลยเนาะทุกคนเนาะคือถ้าใครไม่มีplan ไปไหนนะคะ ก็คือแนะนำคาเฟ่ที่นี่เลยเนาะทุกคนบรรยากาศของร้านนอกจากจะดีแล้วนะคะ บริการก็ดีมากเลยนะทุกคนก็คือเราสามารถนั่งในโซน indoor ข้างในที่เป็นแอร์เย็นเฉียบแล้วหรือว่านั่งด้านนอกนะคะ ด้านนอกก็จะเป็น open air นะคะที่จอดรถด้านหน้าสะดวกสบายมากทุกคนกว้างขวางมากนะคะ แล้วก็ มุมโซนด้านนอกเป็นลักษณะที่แบบ pet friendly นะคะสามารถนำสัตว์เลี้ยงมาได้ด้วยนะทุกคนคือมีใครที่อยู่พระพุทธบาทหรือบริเวณใกล้เคียง ได้ลองมาทานร้าน HOLM CAFE แล้วนะคะคอมเมนต์มาพูดคุยกันหน่อยนะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราเหมือนเดิมแล้วก็ช่วงนี้ก็มีผู้ติดตามเข้ามาใหม่มากมายเลยนะคะครอบครัวพ่อเต้ก็ยินดีต้อนรับนะคะ แล้วก็อยากให้เราพาไปทำคลิปที่ไหนก็เหมือนเดิมนะคะคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ วันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบายจ้า